วันนี้เราก็จะมาสอนทำสกุชชี่นะคะ ซึ่งสกูชี่ที่เราทำวันนี้ก็จะเป็นตัวละครในดาบพิฆาตอสูรนะคะมุอิจิโร่โทคิโท
ชื่อ เป็นถึงเสาหลักเลยนะคะ
อย่างแรกแล้วก็ใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วเราก็จะตัดกระดาษให้ได้หกแผ่นนะคะซึ่งขนาดของมันก็จะอยู่ที่กว้างเก้าเซนยาวเก้าเซนทุกด้านจะเก้าเซนหมดเลยนะคะ
ซึ่ง ทุก
แล้วก็จะได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดหกแผ่นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็หยิบมาสักแผ่นหนึ่ง แผ่นแรกเราก็จะร่างรูปออกมาให้ได้เป็นตัวการ์ตูนตัวนี้เลยนะคะ
มา
แผ่นแรกเสร็จแล้วต่อไปไปทำแผ่นที่สองกันดีกว่าค่ะ แผ่นที่สองนี้เราก็จะเอามาติดข้างๆนะคะ ติดไว้แบบนี้เลยค่ะ พอวัดเสร็จแล้วเราก็จะมาทาบให้ใกล้ๆกันนะคะ ให้มันเชื่อมต่อกันและเสร็จแล้วเราก็จะวาดเป็นทรงผมด้านข้างนะคะ แล้วก็ลองทาบดูว่าได้ไหม ต่อไปเราก็จะมาทำแผ่นที่สามกันค่ะ แผ่นที่สามเราก็จะวาดเป็นทรงผมเหมือนเดิมนะคะ ทรงผมด้านข้างอีกข้างนึงค่ะ นี่เราก็วาดไปเลยนะคะ กะกะไปเลย เพราะว่าผมของตัวการ์ตูนตัวนี้จะเป็นสองสีนะคะ ข้างบนสีดำ แล้วข้างล่างก็จะออกเป็นสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าหน่อยนะคะ ต่อไปแผ่นที่สี่เราก็จะวางไว้ข้างบนหัวนะคะ เป็นส่วนหัวและแผ่นที่ห้าเราจะวางไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะ
และ
ส่วนแผ่นที่หกจะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี้เราก็จะวาดเป็นผมเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็จะเอามาทาบและมาต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเราทาบและต่อกันแบบนี้เราจะได้ทรงผมที่มันตรงกันหมดทุกด้านเลยค่ะ พอเราวาดเสร็จแล้วเราก็หยิบผมของอีกด้านหนึ่งนะคะ ลองเอามาทาบดูว่ารอยต่อมันตรงกันไหม ถ้าแบบนี้คือรอยยังไม่ค่อยตรงนะคะ เราก็จะทำการแก้ค่ะวาดแก้ใหม่ เพื่อให้รอยมันตรงทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งหมดนี้พอเราร่างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนการตัดเส้นค่ะ เราก็จะทำการตัดเส้นทั้งหมดทุกแผ่นเลยนะคะ แต่ก็จะมีอยู่แผ่นหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ต้องตัดเส้นคือแผ่นที่อยู่ตรงส่วนหัวค่ะ เพราะว่าแผ่นนั้นเราจะระบายสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งแผ่นเลยค่ะ แผ่นนี้ก็จะเป็นการตัดเส้นของผมด้านข้างนะคะ ด้านข้างมีทั้งหมดสองแผ่นนะคะ แล้วก็มาตัดเส้นของแผ่นด้านหลังด้วยค่ะ แล้วก็แผ่นนี้แผ่นที่เราว่างเปล่าไว้นะคะ จะเป็นแผ่นของส่วนหัวนะคะ แผ่นนี้เราจะระบายสีดำทั้งแผ่นเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ลองเอามาทาบดูนะคะ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ตรงส่วนหัวแบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็มาจากการระบายตรงผมสีดำให้หมดทุกแผ่นเลย ซึ่งผมสีดำก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมระบายสีตรงเปลือกตาให้เป็นสีดำตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ยังเหลือทรงผมด้านข้างอีกสองแผ่น
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งแผ่นเราจะระบายเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังเหลือสีของหน้าค่ะ เราก็จะทำการระบายสีเนื้อที่หน้าให้หมดเลยนะคะ ซึ่งสีของหน้าเราจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ
ส่วน
สีของตาข้างในเราก็จะใช้เป็นเบอร์หกสิบสี่นะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ตัดเส้นของในดวงตานะคะ แต่พอดูแล้วมันโล่งๆเกินไปงั้นขอตัดเส้นสักหน่อยดีกว่าค่ะแล้วขอบตาเล็กๆข้างล่างนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ซึ่งสีที่ใช้แล้วก็จะเป็นเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะ ต่อไปแล้วก็จะมาระบายปากให้เป็นสีชมพูหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็มาทำการระบายตรงสีผมชั้นข้างล่างนะคะ แล้วก็ยังมีตรงแผ่นด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งแผ่นนะคะ เราจะระบายเป็นสีนี้ทั้งหมดเลยค่ะอ๋อแล้วก็ยังมีตรงแผ่นด้านล่างสุดนะคะ ที่เราไม่ได้วาดอะไรแผ่นนั้นเราก็จะใช้สีนี้เหมือนกันนะคะ
แผ่น
ระบายทั้งแผ่นเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการระบายสีครบหมดทุกแผ่นแล้วนะคะ แต่หน้ามันยังดูโล่งๆอยู่เลยค่ะ งั้นเรามาทำการทำเงาให้มันหน่อยนะคะ เติมขอบเงาที่ผมหน่อยที่ปากหน่อยแล้วก็ขอบหน้านะคะ อันนี้เป็นเบอร์ยี่สิบหกนะคะ
คะ
แล้วเราก็ไปทำการตกแต่งมาอีกนิดหน่อยก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นแผ่นข้างล่างที่บอกนะคะ จะระบายสีนี้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วแผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นที่อยู่ตรงส่วนหัวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาต่อไว้แบบนี้แล้วอันนี้ก็คือแผ่นด้านข้างที่หนึ่งแล้วก็แผ่นด้านข้างที่สองอันที่สามนี้ก็จะเป็นแผ่นด้านหลังนะคะ
แล้ว แล้ว
พอได้ครบหมดแล้วเราก็จะนำมาประกอบกันนะคะ อย่างแรกเราก็ประกอบส่วนหัวก่อนค่ะ เราจะเอามาติดไว้แบบนี้นะคะ ชึบติดลงไปเลยนะคะ เราจะทำการติดตรงรอยต่อนี้ให้หมดเลยนะคะ จะไม่ให้มีรูอากาศออกมาได้ และเราก็พับดูนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วต่อไปแล้วก็จะมาติดด้านข้างต่อกันเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ติดตรงรอยต่อให้หมดไม่ให้มันมีอากาศออกมาได้ ด้านข้างก็เสร็จแล้วนะคะ ข้างหนึ่งต่อไปเดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งกันดีกว่า ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เอามาทาบต่อกันแบบนี้นะคะ ว่าผมมันตรงกันไหม เราจะทำให้มันตรงๆกันนะคะ แล้วเราก็จะทำการติดค่ะ เพิ่งนึกได้รอบนี้เลยใช้เทปใสม้วนใหญ่ติดดูค่ะ เออ มันก็ดูเรียบกว่าเมื่อกี้นะคะเนี่ย แนะนำให้น้องๆใช้ม้วนใหญ่ดีกว่าค่ะ มันจะดูเป็นงานเรียบร้อยกว่านะคะ ตรงหน้านี้ นี่แล้วเราก็ทำการติดด้านล่างเสร็จแล้วนะคะอ่าแล้วเราก็มาลองพับพับต่อกันดูหน่อยดีกว่านะคะ เสร็จแล้วเราก็ยังเหลืออีกแผ่นหนึ่งที่ยังไม่ได้ติดนะคะ เป็นแผ่นของด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการติดแผ่นด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ทำตามคลิปแบบนี้เลยนะคะ พอติดครบเสร็จแล้วก็ลองเอามาประกอบดูหน่อยดีกว่าค่ะ แต่เอ๊ะพอมาดูข้างหลังนี่เหมือนคนที่อยู่ในหมู่บ้านช่างตีดาบเลยนะคะเนี่ย ต่อไปขั้นตอนนี้ก็ยังเหลือตรงมุมนะคะที่ยังไม่ได้ประกอบค่ะ เดี๋ยวมุมทุกมุมน้องๆก็ทำการติดเทปใสให้หมดทุกมุมเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าจะให้ง่ายๆเลย น้องๆพามาพับให้เท่ากันนะคะพับลงไปเลยค่ะ แบบนี้เราก็จะทำการติดเทปใสได้ง่ายขึ้นค่ะ พอติดครบทุกด้านเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แต่ยังมีอีกช่องหนึ่งที่เรายังปิดไม่หมดค่ะ ก็คือช่องนี้ซึ่งเราจะเอาถุงยัดใส่เข้าไปในนี้ค่ะ บางคนอาจจะใช้เป็นใยก็ได้นะคะ แต่คลิปนี้เราจะใส่เป็นถุงกันนะคะ เพราะว่าถุงในบ้านเยอะมาก พอเราใส่ไปเต็มแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองบีบดูนะคะ เป็นแบบที่เราพอใจหรือยัง ก็ลองบีบดูไปหลายครั้งเลยนะคะเนี่ย อ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเรามาทำการปิดตรงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งเราก็จะเอามาต่อให้ตรงกันนะคะ แล้วเราก็ทำการติดเทปใสเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะทำการติดเทปใสให้หมดเลยนะคะ จะไม่ให้มีรูอากาศออกมา พอเราติดเทปใสเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมาก งั้นขอลองบีบดูหน่อยนะคะสกุชชี่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย ไหนไหนไหน ใครดูคลิปนี้จบบ้าง ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่าตัวต่อไปเราก็จะทำแบบนี้นะคะ และตัวต่อไปเราจะทำเป็นตัวอะไรดี ในดาบพิฆาตอสูร ช่วงนี้ย้อนมาดูการ์ตูนนี้อีกรอบ เลยทำให้กลับมาอิน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ